โอเคครับผมนะ ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ในช่อง Zang Rider ครับนะ ก็วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใส่ไฟหรี่นะ ที่แบบเป็นรีโมทนะ แบบปรับได้นะครับ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่กับช่องครับผมเวฟร้อยสิบไอนะครับ โอเค ขั้นตอนแรกนะครับผมนะ เราต้องมา ลื้อกันก่อนนะ มาโอเค ขั้นตอนแรกนะครับผมเราต้อง ขันน็อตนะ โอเค ผมจะข้ามขั้นตอนนี้ไปแล้วกันนะ ก็คือ เหมือนคลิปที่แล้วนะครับ ไม่ได้คลิปที่แล้วหรอก มันก็นานมาแล้ว ก็จะมีน็อต ตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ นี่ตรงนี้ แล้วก็ ก็จะมีอยู่ฝั่งนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ โอเค ถ้าถอดแค่นี้ก่อน เดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีนะว่าต้องไขยังไงต่อ นะ ก็โอเคครับนะ หลังจากที่ไขเสร็จแล้วนะ ก็จะยกออกได้อย่างนี้นะครับ โอเค แล้วมันก็จะมีกิฟตรงนี้นะ ตรงนี้หนึ่งตัว แล้วก็ตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มันจะมีน็อต ตรงนี้นะครับ เนี่ย เบอร์แปดนะ ใช้ในการแบบว่ายึดโคมไฟหน้าให้มันอยู่เนาะ นี่ผมก็คลายมาแล้ว โอเค ขออนุญาตถอดโคมไฟหน้าสักครู่นะครับ อ่ะ โอเค ตอนนี้หลังจากที่เราถอดโคมไฟหน้าออกแล้วนะครับ ก็ นี่ครับ มันจะเป็นไฟหรี่แบบนี้ครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นแบบว่า ร้านนะ ใน ช้อปปี้ ขึ้นตรงแถวๆนี้แหละ โอเค แล้วก็ จะมีนี่ครับ เป็นไฟหรี่แบบสอง แบบ นี่ครับ มันจะเป็นแบบนี้ครับ แล้วมันก็จะมีตัวแบบว่าให้เป็นรีโมทแบบนี้ครับ แล้วก็อันดับแรกนะครับ ถ้าเป็นแบบว่า ไฟ หรี่เดิมนะ จากรถที่แบบว่าปั่นมาจาก ชุดจานไฟนะ มันจะแบบว่าไม่สามารถ มันจะไม่สามารถใช้ไฟหรี่ตัวนี้ได้นะครับ อันดับแรกเราต้องมาแปลงก่อน โอเค อันดับแรกนี่ครับ เรามา ดูนี่ครับ สวิตช์ไฟ ไอ้ไฟตรง ไฟเบรกมือเบรกนะครับ เราก็จะมาต่อ ต่อเข้ากับ น่าจะเป็นสายสีดำนะ สาย สายนี้นะครับ แล้วก็ โยงมาครับ นี่ครับ มาหาไฟหรี่นี่ครับ เพราะว่าเราต้องใช้ไฟจากแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ นี่ครับ อีก อีกฝั่งหนึ่งก็โยงมาหาเหมือนกันครับ เอาจากตรงนี้มาตรงนี้ครับ แล้วก็ เราต้องใช้ไฟจากแบตเตอรี่เท่านั้นนะครับ งั้นไม่สามารถใช้ ไฟหรี่ที่เป็นแบบอย่างนี้ได้นะ โอเค หลังจากนั้นเราก็ จะทดสอบให้ดูนะครับ โอเค เปิดสวิตช์กุญแจ นี่ครับ แล้วก็ มากด on ครับ นี่ครับ นะครับ กด on มันจะได้แบบนี้เลยนะครับผม นี่ครับ เราต้องใช้ไฟจากแบตเตอรี่เท่านั้นนะครับ ไฟจาก เครื่องยนต์ ไม่สามารถใช้ได้นะครับ แล้วก็ ถ้าเพื่อนแบบอยากเอาไฟอันนี้ไว้ตรงไฟเลี้ยวก็ได้ หรือว่าจะเอาไฟ เลี้ยวไว้ตรงไหนก็ได้เรื่องของเพื่อนๆเลยครับ แล้วก็ หรือว่าจะเอาไปใส่ตรงเป็นไฟของ เรือนไมล์ก็ได้นะครับ นี่ผมก็จะมารีวิวฟังก์ชันการทำงานของไฟนะครับ เราเปิดเปิดสวิตช์กุญแจครับ แล้วก็กด on ครับ นี่ครับ แล้วก็มันสามารถเปลี่ยนได้ทุกสีเลยนะครับ อย่างเช่นนี้ครับ แล้วก็นี่ครับ เป็นประมาณนี้เลยครับ แบบสีฟ้า ครับ ที่มันไม่ขึ้นนี่คือแบบว่า มันมันไม่มีในฟังก์ชันนะครับ แล้วก็สีขาวครับ แล้วก็อันนี้คือแบบว่ามันจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ แล้วก็อันนี้ก็คือแบบ เปลี่ยนไปช้าๆนะ แล้วอันนี้ก็คือแบบหรี่แล้วก็ค่อยๆแบบ สว่างขึ้นนะ ส่วนอันนี้ มันก็จะพริบแบบ อย่างนี้นะครับ นะโอเคฮะวันนี้ก็ พอหอมปากหอมคอนะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผม